สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะสอนการใช้โปรแกร,รม a u t o p o s t l i n e ครับโดยวันนี้ผมจะสอนการใช้งานหนึ่งเรื่องก่อนนะครับเมื่อเราติดตั้งโปรแกรม a u t o p o s t l i ล e เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สร้างช็อต,ตคัทเอาไว้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับนี่คือช็อต,ตคัทของ Auto Post Line นะครับซึ่งเราต้องใช้ติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์นะครับ การใช้งานก็ดับคลิกขึ้นมาครับสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้าไปใช้แล้วก็สามารถที่จะใส่รหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับตอนนี้เราก็คลิกเข้าสู่ระบบครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เมนูต่างๆพกสังเกตนะครับ หน้าแรกก็คือหน้าน,นี้นะครับที่เราเห็นอยู่หมวดการโพสต์ก็คือเราจะโพสต์ในลักษณะไหนครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้ว่าจะโพสที่ไทม์ไลน์หรือโพสต์ไปหาเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ในไลน์ของเรานะครับหรือกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับในการเพื่อนๆต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นคาแนะนำและคู่มือการใช้งานการช่วยเหลือการติดต่อก,กับทางโปรแกรมหรือผู้พัฒนาโปรแกรมนี้นะครับ ออกแบระบบหรือการอัปเดตเมื่อมีการอัปเดตโปรแกรมขึ้นมาใหม่ทางผู้พัฒนาโปรแกรมก็จะส่งมาให้เราครับส่วนตรวนี้ก็เป็นเมนูเครื่องมือต่างๆที่จะใช้งานนะครับก็คล้ายๆกับตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับเราจะใช้งานให้เราไปเปิดไลา์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้งานในการโพสต์ขึ้นมานะครับ ซึ่งที่ลายนี้ให้เราคลิกที่เมนูนี้ครับปุ่มเพื่อนน,นะครับแล้วเราก็ทําการเพื่อนใหม่นี่ก็ปิดซะนะครับหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่ปรากฏนี่นนก็ปิดให้มันอยู่ยแค่นี้นะครับนะให้อยู่ยแค่นี้ไม่ต้องเปิดขึ้นมานะครับทีนี้เราจะทํายังไงจะใหะ้โปรแกรมโพสต์นี่รู้จักกับหลายของเรานะครับ เราก็อาจจะไปเลือกที่การโพสต์นี่นะครับแล้วก็ไปเลือกอคนขึ้นมาสักคนหนึ่งผมเลือกลายของผม,มอีกนาทีหนึ่งขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้ว,อา,ลวอาจจะกดค้างเนี่ลากเข้าแล้วออกเพื่อให้โปรแกรมรู้จักกันนะครับเสร็จแล้ววันนี้ผมจะแนะนำการโพสต์ที่บล็อกของเพื่อนนะครับ เรียกโพสที่อินบ็อกนะครับก็คือโพสหาเพื่อนโดยตรงนะครับลองมาดูเขาจะทำยังไงนะครับอันดับแรกครับให้เราคลิกสักคนหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้ผมคลิกอันนี้นะครับของผมแล้วให้เราเนี่ยนะครับคลิกตรงส่งไฟล์ตรงนี้นะครับเหมือนกัเราส่งรูปนะครับแล้วเราก็เข้าไป เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพเอาไว้นะครับผมอยู่ที่โฟลเดอร์รูปภาพนี้นะครับแล้วก็คลิกอาจจะคลิกส่งรูปภาพนี้สักรูปหนึ่งนะครับอ่าส่งไปแล้วอันนี้ไปที่ลายของผมเองไม่รบกวนใครนะครับทีนี้พอเราคลิกอีกทีหนึ่งมันก็จะมาที่โฟลเดอร์นี้โอรนะครับเราจะเอารูปเนี่ยใส่ เราก็สามารถที่จะเอารูปไปโดยการถ้าเราต้องการไปรูปหนึ่งเราคลิกตรงนี้มันจะมีเลขเกิดขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเรากด control ค้างไว้คลิกอีกรูปหนึ่งมันจะมาที่รูปที่สองอีกครั้งหนึ่งรูปที่สามอีกครั้งหนึ่งรูปที่สี่อีกครั้งหนึ่งรูปที่ห้า,าน,น,นะครับหรือเราจะกดน็อคค้างล่างอาซิเลตหรือว่าแถบสีอย่างนนครับชื่อของภาพ มันก็จะมากกว่าข้างล่างเราสามารถที่ Copy อกนะครับ c o p ลแล้วก็เอาไปอันนี้ปิดได้เลยครับเอาไปที่โปรแกรมโปรแกรมนี้เราจะโพสที่ Inbox เพื่อนนะเราก็คลิกโพสเพื่อน Inbox น,นี่แหละครับตรงนี้มันจะมีที่ใส่ข้อความตรงนี้นะฮะใส่ใส่ข้อมูลกขนบรูปภาพนะครับเมื่อกี้เราก็อปรูปมาเราก็ไปคลิกที่ กำหนดรูปภาพนะแล้วเราก็าเอาอะเราเปน,กกนีก่อนเราก็คลิกขวาวางรูปภาพที่เราเลือกวาเมื่อกี้ลงนะอะทีนี้ข้อความ,ข,วามข้อความเราก็เอามาจากจไหนครับเอามาจาก ที่เราเตรียมไว้หรือเราพิมพ์ตรงนี้ก็ได้อันนี้เเตรียมไว้ใช่ไหมมาจากตรงนี้เราเตรียมไว้แล้วเราก็ไปนะครับก็ไปแล้วก็คลิกขวาไว้เข้าไปเรียกเตรียมไว้มาแล้วนะครับมาแล้วทีนี้ด้านล่างนี่ครับเป็นการกําหนดเวลาอัปรูปว่ารูปชุดหนึ่งเราจะใช้เวลาในการอัปไปหาอีบล็อกเพื่อนเนี่ย ทนละกี่วินาทีนะครับมาตรฐานตั้งไว้3ามสิวินาทีนะครับความเร็วหลังจากโพสต์ไปกลุ่มนี้คนนี้เสร็จจะให้หน่วงเวลากี่วิอ่าเขาตั้งไว้3ามวินาทีก็โอเคเราจะโพสกี่กลุ่มนะครับโพสกี่กลุ่มกี่คนนะครับเราจะพตกหาเพื่อนกี่คนุูผมจะโพสไปห้ารอยคนพีมห์500ลงไปข้อความใส่แล้วรูปภาพใส่แล้วกดบันทึกข้อความครับบันทึกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะโพสนะครับให้เราครับไปคลิกใหอ้อยู่ตรงนี้ครับและอย่าลืมกลุ่มต้องปิดมาให้มันโชว์นะครับเ<ส>พื่อนก็ต้องปิดมาให้มันโชว์นะครับตรงนี้ก็ห้ามเปิดไว้ตรงนี้นะครับห้เปิดไว้ตรงนี้นะครับอ่พร้อมนะครับข้อมูลพร้อมเตรียมตัวด้านนี้พร้อมต่อไปคือเริ่มโพสนะครับ เราก็อาเอาข้อมูลที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับื่อถือตรงนี้กดปุ่มเริ่มต้นครับคลิกเลยครับแล้วให้เราปล่อยเมาส์นะครับแล้วก็อย่าจับเมาส์อย่าทำงาน,าบ,นบนคอมพิวเตอร์ในระหว่างที่โปรแกรมกำลังโพสนะครับน,นี่คือโปรแกรมกำลังทำงานนะครับมันก็จะไปที่ชื่อเพื่อนของเรานะครับ มันจะสุ่มส่งไปตามจํานวนที่เราตั้งค่าไว้นะครับนื่แงนะครับคนที่1นนะครับโปรแกรมก็จะลงข้อความที่เราใส่เมื่อกี้นะครับจากนั้นเปหนต่อครับรอดูนะครับกดที่แน่ไฟล์มันก็จะไปที่ฝฟล์ที่ รูปภาพที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นนะครับเสร็จแล้วหนึ่งคนมันก็จะไปคนที่2ต่อครับคนที่สระบบเลือกมาที่ตนนี้ครับณกลอตดินบอมก็จะส่งข้อความแล้วจากนั้นมันก็จะไปแนบฝ่ายรูปภาพ นะครับผูกเข้ามาสนับสนไปนะครับมันจะทําอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆไปหาเพื่อนของเราที่อยู่ในไล n e ตามจํานวนที่เราเลือกนะครับตามจำนวนที่เราสั่งมาเพราะฉะนั้นการที่เรามีโปรแกรมอ,อัตโต้โพสบนไล n e มาใช้เนี่ยจะช่วยผ่อนแรงทําให้เราเนี่ยไม่ต้งองไปเหนื่อยับการโพสต์ทีละคน แล้วมันยังได้เนื้องานที่มากนะครับเราจะเอาเวลาไปทําอย่างอื่นนะครับอาจจะไปศึกษาค้นคว้าหรืออาจจะไปเตรียมตัวเพื่อที่จะคอยตอบคาถามหรือให้ข้อมูลกับผู้ที่ติดต่อมานะครับนี่คือสุดยอดโปรแกรมในการโพสต์อัตโนมัตินะครับบนไลน,น์นะครับนอกจากจะโพสต์ในอินบ็อกของเพื่อนแล้วยังมีโพสต์ในช่องทางอื่นอื่นอีก หลายช่อง,องทางนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษากันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่าน,นี้ครับสวัสดีครับ